ตัวจู๊ด-เบลล์อาจจะมีเวลาน้อยแต่ว่าผมว่ามันพิสูจน์ให้เห็นว่าก็ใช้โอกาสไม่เปลืองจากนักเตะที่ไปเล่นด้านขวาเมื่อนัดที่แล้วแต่จริงๆเล่นด้านขวาเมื่อนัดที่แล้วก็อาจจะมีแค่ passion แล้วก็ความเร็วแต่ว่าคุณภาพของการเล่นมันอาจจะแบบไม่ถึงกับด้านขวาอย่างเช่นสุพนัทอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่าถูกต้องถูกต้อง
อืม
ไปยิงจุดโทษแล้วก็ไม่เข้าคนก็อาจจะไปแบบแซวนิดนึงแล้วกัน
เออแน่นอนแหละมาวันแรกแล้ว
<laughs> อยากเปิดตัวอยากเปิด
แต่พอเออแต่
พลาดอ่ะเออ
ตัว
พอแต่พอมาวันนี้มันก็เหมือนเป็นกองหน้ามันต้องอย่างเงี้ยคือมีโอกาสโหม่งก็โหม่งให้มันแรงๆ
อืม
โหม่งกดลงพื้นคือ
อืม
แล้วก็มีโอกาสยิงก็คือการวางเท้าสิ่งที่เห็นน่ะจากอันเนี้ยคืออย่างน้อยๆอ่ะต่อให้มันฟอร์มตกมันยังมีต้นทุนในการมี skill ในการเป็นกองหน้า
เขาบอกธรรมชาติ
อ่า ธรรมชาติเป็น
ถูกป่ะ
ธรรมชาติ
ชาติ
คือมันไปคือใช่มันตอนโหม่งอ่ะ
อืม
คือหาพื้นที่วิ่งโถมเข้าไปโหม่ง
อืม อืม
กดลงพื้น
อ่า
อืม
โหม่งแรง
อืม
ไอ้ลูกยิงก็เหมือนกัน
แปลแล้วรอ
อ่าอ่ารอจังหวะยิงแรงคมคืออย่างเงี้ยมันมันมันคือ
เดี๋ยว
basic เทคนิคของกองหน้าที่มันติดตัว
ครับ
โอเคมันอาจจะมีช่วงหนึ่งที่จากจากดาวรุ่งจาก wonderkid ของอังกฤษแล้วก็เคยติดทีมชาติชุด
อืม
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
อืม
แล้วก็โรยโรยไปไปถึงโอ้โหลีกสองของสปงสเปน
อืม
อือฮึ
ลงไปเล่นลีกสี่ของอังกฤษก็คือลีกสองกับเกมส์บี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ครับ
คนก็แบบหุยหมดแล้วนู่นนี่นั่นอ่าโอเคแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะสิ่งที่มันมีก็คือ
อ่าไปด้อยค่าแล้วอ่า
basic เทคนิคที่
ติดตัว
การอ่าการยิงประตูที่มันยังมีอยู่
ที่เติบโตมา